สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้ยายพรพาพี่น้องเฮามาเก็บเห็ดสายพันธุ์ สายพันธุ์นี่พี่น้อง อันนี้คือสายพันธุ์ดอกใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ดอกเพิ่นสิบ่สีเข้มนี่พี่น้อง ดอกเพิ่นสิสีนวลๆจังซี่นะ เพิ่นสิดอกใหญ่ขาใหญ่ขาอ้วนจังซี่พี่น้องเห็นบ่ เพิ่นสิมีอยู่สองสายพันธุ์เนาะพี่น้อง สายพันธุ์นี่ดอกใหญ่อ้วนนี่แซ่บคือกันนี่แฮงแต่แซ่บพี่น้องนี่ เห็นบ่นี่ ดอกใหญ่เบิ่มเลยเด้ พุ่น เบิ่งพุ่นพี่น้อง โอ้เสียดายขาเพิ่น พุ่นพี่น้อง เบิ่งขาเพิ่นดู พุ่น สายพันธุ์ สายพันธุ์ใหญ่พี่น้อง พุ่นพี่น้องเบิ่งมีแต่ขาใหญ่ๆ กำลังหนอกดอกกำลังเป็นน่ารักเลยพี่น้อง ขนาดห้อยเพิ่น ห้อยคนเก็บได้พี่น้องนี่ ยังงามขนาดนี้ถ้าคนบ่เก็บแฮงสิงามกว่านี้เด้นี่ ห้อยเพิ่นปาดเอาดอกใหญ่ๆไป พุ่น เพิ่นมาพ้อก่อนเฮา พี่น้องเบิ่ง โอ้ยจุ่มนี่ จุ่มนั่นมีแต่ดอกใหญ่ๆ อึบอึบอึบอ้าวปีนขึ้นเขาซอยกันพี่น้องเอ้ย ความสุขทางใจ โอ้ยหม่องนี้ หม่องนี้แฮงแต่งาม หม่องใด <laughs> หม่องใดหญ้าลี่เพิ่น เพิ่นลี่อยู่กับหญ้านี่แฮงงามพี่น้อง มีแต่ดอกสวยๆเลยนี่ โอ้ยเบิ่งนี่ หักเคิงพี่น้อง โอ้ยมื้อนี้เห็ดพี่น้องไง บางหันผ้าพี่น้องเขาเก็บพันอัน ดอกใหญ่ๆแล้วเด้พี่น้องบาดนี้ อีกพันหนึ่งเด้นี่ พันนี่สีสวยงามขนาดเลยนี่เบิ่งดู เบิ่ง โอ้ยเห็ดอะไรจะสวยงามขนาดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย แต่ปลาก็หกหกนะ โอ้ยเดี๋ยวกันเด้อพี่น้องพูดนะ งามหักเห็ดก็ได้ โอ้ย มาพอเห็ดงามมื้อนี่พี่น้องเอ้ย มึง สีสวย เพิ่นได้น้ำฝนได้ อากาศพี่น้องงามคัก มึงเนี่ยคุณ โอ้ยอยู่ข้างเงาใหม่พี่น้องงามคักเบิ่งดู คุณ โอเคก่อนเนาะค่ะเนาะ โอ้ยเห็ด เห็ดกะงามพี่น้องเอ้ย คนก็เริ่มเมียแล้วเด้อบาดที่นี่ ปีนเขาพี่น้องเอ้ย ออกกำลังกายอย่างใหญ่เลยมื้อนี่ อยากพ้อเห็ดงาม ก็ต้องปีนเขาสูงล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่ง พู้นน่ะ สะออนบ่พี่น้องขาเพิ่น ขาใหญ่ๆอวบๆ พู้นน่ะ พี่น้องเอ้ยงามคักพู้นเฮาขึ้นได้เบิ่งข้างบนดู โอ้ย เดี๋ยวยายพรจะไปสรุปเห็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่งทางบ้านเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดมื้อใดก็งามมื้อนั้นพี่น้องเอ้ย เบิ่งเต็มถุงอีกแล้วพี่น้อง เต็มถุงใส่แขนศอกพุ่นน่ะเห็นบ่ งามคัก โอ้ยสะออนเห็ดพี่น้อง พูดได้คำเดียวว่าสะออนเห็ดพี่น้องเอ้ยพู้น มีแต่ดอกใหญ่ๆ พุ่นพี่น้องเข้าไปเบิ่งสูงๆพุ่นดูคืองามคักแต่พุ่นน่ะ เอาพี่น้องเอ้ยมาเก็บกลุ่มนี้ละค่ะ จะได้กลับบ้านแล้วได้บาดที่นี่พี่น้องเอ้ย ยายพรจะมาเก็บเห็ดไปให้ผู้เฒ่าแค่นั้นล่ะพี่น้องเอ้ย เว้าเรื่องขายหันบ่ปานใดดอก เก็บไปให้ผู้เฒ่าเพิ่นนี่ ก็มีความสุขแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เห็นผู้เฒ่าเพิ่นมีรอยยิ้มเพิ่นได้กินเห็ดแซ่บก็พอแล้วล่ะยายพรนั่น อันอยากขายก็อยากขายอยู่พี่น้อง แต่ว่าข่อยก็บ่มีเวลาสิไปเก็บปานนั้นจั่งซี้นะพี่น้อง ข่อยก็มีเวลาขึ้นมาเก็บ ขึ้นมาย่างเลาะป่านี่ล่ะพี่น้องเอ้ย พอได้เก็บไป ให้ผู้เฒ่ากิน แค่นี้ก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งดอกน้อยน้อยก็สิบ่เอา ก็สิหาเอาแต่ดอกใหญ่ๆนี่ล่ะพี่น้องดอกน้อยก็จงไว้ถ้ามาเก็บรอบหน้า พุ่นงามคักพี่น้องเอ้ย เบิ่งพุ่น มาเก็บมุมนี้ขึ้นไปเด้อ มางามคักแท้นี่ นี่ล่ะเพิ่นว่าเห็ดเห็ดเห็ดอ่ะ พี่น้องเอ้ย สวนเห็ดงามคักบ่ เกี่ยงมอยลอยเลยบาดทีนี้ โอ้ยโอ้ยตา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 ยนั่น <laughs> พี่น้องเอ้ย เห็นเห็ดงาม เบิ่งนี่ ดอกสวยงามมากเลยโอเคเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเบิ่งสตรอเบอรี่ป่า ผักยก ผักยกหาเก็บผลไม้ป่ากินพี่น้อง มาเบิ่งดอกไม้พุ่มนี่ดูพี่น้องงามงามสีม่วงๆมึงดู อันนี้คือดอกไม้ป่านะพี่น้องงามคักบ่
อันนี้ก็คือสรุปผลงานที่ไปเก็บมาได้เนาะค่ะ อันนี้ก็คือเห็ด พันธุ์ดอกใหญ่ขาอ้วนดอกหนาพี่น้องเนี่ย เบิ่ง เพิ่นสิออกสีนวลๆนะคะเนาะ พันธุ์นี่ดอกใหญ่อีหลีพี่น้องนี่เห็นบ่พุ่นน่ะ อันนี้อันนี้เพิ่นยังบ่ทันได้บานเด้พี่น้องยังเป็นจีเพิ่นอยู่เด้เนี่ย เบิ่ง เบิ่งขาเพิ่นงามงามสะอ่อน เบิ่ง ยายพรอ่างตะขาเห็ดล่ะพี่น้อง โอเคนะคะเนาะยายพรก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยค่ะเด้อที่เข้ามา เป็นกำลังแรงใจเนาะค่ะ ยายพรก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและสุขภาพแข็งแรงนะคะ รวยๆกันทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ